สองกลุ่มอาการที่พบบ่อยๆเลย มักจะเป็น depress กับ panic ค่ะ คือสองอย่างนี้มันคนละโลกกันเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีความคล้ายเหมือนกัน
ค่ะ
ซึมเศร้าจะเป็นแบบเบื่อหน่ายชีวิต ไม่อยากทำอะไรแล้วอะ
นอนอย่างเดียวดีกว่าอ่าอ่าอ่า
อยากอยู่เฉยๆอะอยากอยู่เฉยๆ หมดหวัง เออ มันจะเป็นคำนี้เลยค่ะ
แล้วในฝั่งของแพนิคนะคะ
อืม
มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ไปคิดมาคิดไปคิดมาจนมันเกิดอาการหายใจเร็วขึ้น มีชา มีใจสั่น คือคิดวนจนมันเกิดอาการทางสมองว่าเริ่มกลัว เริ่มระแวง พอเราติดอยู่ในลูปของความแพนิคอะมันจะเริ่มมีอาการทางร่างกายเพิ่มขึ้นมาแล้ว เราก็จะหายใจเร็วขึ้นจนเราควบคุมตัวเองไม่ได้อะค่ะ พูดง่ายๆ มันจะเป็นออกมากระทันหันเลย แล้วก็ควบคุมไม่ได้ เพราะอย่างที่บอกฮอร์โมนก็เป็นสาเหตุหลักเหมือนกัน ที่พอมันไม่ balance มันก็ทำให้สารสื่อประสาทในสมองไม่ balance เลยเกิดอาการทางจิตเกิดขึ้น คือทำยังไงก็ได้ให้ป้องกันก่อนที่จะเกิดความเสียหายที่มากกว่านี้ หมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตาย
แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน Family Journey คลิปนี้นะคะ แม่ฟ่อนอยากจะสอบถามคุณหมอปาล์มเกี่ยวกับโรคฮิตที่ทำให้คนไข้มาปรึกษาคุณหมอใน Wellness Center ของคุณหมอค่ะ
คือสองอาการสองกลุ่มอาการที่พบบ่อยๆเลย มักจะเป็น depress กับ panic ค่ะ
โอ้ไม่เกินความคาดหมายนะ เพราะเดี๋ยวนี้เหมือนได้ยินแต่คนเป็น
อืม
depressed
รอบข้างเนาะอาจจะเป็นในวัยด้วยค่ะอืมเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเจอที่มาปรึกษาจะสามสิบห้าปีขึ้นไปที่จะเริ่มมีอาการแต่ถามว่ามันเร็วขึ้นไหมมันเร็วขึ้นนะเอาจริงๆคือคือ
ซึมเศร้าเอ่ย อืมอืมอืม
depression อย่างสมัยก่อนนะมันจะอายุประมาณสักสี่สิบห้าขึ้นไปหรือห้าสิบขึ้นไปแต่สมัยเนี้ยมันคงหลายๆปัจจัยค่ะปัจจัยทางด้านสภาพเศรษฐกิจด้วยเนาะ
อืม
ด้านอะไรที่มันเร่งรีบมากเกินไปในสภาวะการทำงานด้วยที่มันมีการกดดันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างรอบๆตัวมันเลยส่งผลทำให้เกิดแบบ
ค่ะ
depress ด้วยแล้วก็ panic ด้วย คือสองอย่างนี้มันคนละโลกกันเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีความคล้ายเหมือนกัน
ค่ะ อืม
สาเหตุหรืออะไรแบบเนี้ยที่มันเหมือน overlap กันอยู่
งั้นขอเจาะไปที่ depression หรือซึมเศร้าก่อน
ค่ะ
ซึมเศร้านี่ที่คุณหมอเจอคนไข้มักจะมีอาการยังไงบ้างคะ
อืม ซึมเศร้าจะเป็นแบบเบื่อหน่ายชีวิต แล้วก็เหมือน lack of passion คือแบบเหมือนฉันแบบไม่อยากทำอะไรแล้วอะ
นอนอย่างเดียวดีกว่าอ่าอ่าอ่า
อยากอยู่เฉยๆอะอยากอยู่เฉยๆไม่ค่อยอยากแบบ ออกไปสู้หรือออกไปทำอะไร หมดหวังเออมันจะเป็นคำนี้เลยค่ะ
ไม่มีพลัง
เออไม่มีพลังเลยหมดพลังเร็วคือเหมือนเมื่อก่อนเคยชอบเคยทำแต่เดี๋ยวนี้ไม่อยากทำไม่อยากไป ไม่อยากทำอะไรเลยเออใช่เหมือนหมดอะไรตายอยากเบาๆแต่บางคนก็ไม่ถึงเลเวลนั้นนะคะเขาอาจจะมีแค่แบบเล็กๆน้อยๆคือการที่พูดเนี่ยมันรวมๆบางคนอาจจะมีแค่หนึ่งก็ได้หรือบางคนอาจจะมีรวมๆกันเลยก็ได้แต่ overall อ่ะคือมันไม่ปกติในอายุสามสิบห้า แล้วอย่างพอหมอมีคนไข้เยอะๆอะค่ะหมอก็ไปศึกษาหาข้อมูลดูเนาะว่าจริงๆแล้วอะอย่างในเอเชียเลยละกัน
อือหือ
ประเทศที่มีอัตราการคนเกิด depression มากที่สุดคือประเทศเกาหลี แล้วไม่ใช่แค่นั้นอัตราการฆ่าตัวตายคือ
อ๋อ
depress เนี่ยเป็นสาเหตุเริ่มต้นของการฆ่าตัวตายเนาะส่วนใหญ่สาเหตุของการฆ่าตัวตายมักจะเกิดจากเรามีโรคแฝงเนี่ยแหละก็คือความเครียดหรือว่า
อืม
depression เนาะมันอย่างใดอย่างหนึ่งทีเนี้ยพอศึกษาไปลึกๆก็พบว่าเฮ้ยคนที่ฆ่าตัวตายมาจาก depress และมักจะเป็นคนที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป
อืม
อ่าทีเนี้ยพอเราดูลึกไปกว่านั้นอีกทำไมต้อง หกสิบห้า ล่ะใช่ไหมเพราะจริงๆแล้ว หกสิบห้า สาเหตุหนึ่งคือฮอร์โมนหรือสารเคมีในร่างกายมันไม่ balance ละ
อืม
มันตกไปค่อนข้างเยอะอืม
อ่า
มันตกจากอะไรจากอายุด้วยค่ะ
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าอายุล่วงอะฮอร์โมนมันเลยต้องร่วงนะคะแต่ด้วยไลฟ์สไตล์ที่มันแบบยาวๆอะที่บอกความเครียดก็เยอะเนาะหลายๆอย่างกดดันนู่นนี่มันทำให้ฮอร์โมนมันตกเร็วแล้วย้อนกลับมาที่เราคืออายุ สามสิบห้า ที่หมอเจออะเร็วมากนะ
เร็วจริง
เร็วมากเพราะอะไรใช่ไหมคือพอเราคุยกันลึกๆอะค่ะเราก็มาประเมินละพอเราได้ดูผลเลือดผลตรวจเลือดเราก็พบว่าเออเฮ้ยฮอร์โมนมัน drop จริงๆในหลายๆตัวที่มันเกี่ยวข้องกันกับสารเคมีในสมองด้วยทีเนี้ยพอเราปรับกลับมาค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็กลับมาเป็นคนปกติเหมือนที่ห้าปีที่แล้วเขาเคยเป็น
อ่า
อ่าก็คือกลับมาอยู่ในเลเวลที่ว่าอายุ สามสิบห้า คุณควรจะเป็นแบบนี้
อืม
อย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้ทำอะไรเยอะเราแค่ปรับให้มัน balance เราก็แค่ไม่ต้องแบบกินยากดประสาทหรือว่ายาคลายเครียดหรือยาซึมเศร้าอะเนาะอืมเราลองแค่ปรับ balance คือปรับจากสาเหตุจริงๆของเขาคือบางทีการรักษาที่ความเครียดเลยเช่นเรากินยาคลายเครียดอย่างเงี้ยมันก็รักษาที่ปลายเหตุสุดท้ายแล้วต้นเหตุคือการไม่ balance ของสารเคมีในสมองไม่ว่าจะเป็นโดปามีนเซโรโทนินหรือนอร์เอพิเนฟรินมันก็ยังไม่ได้กลับมาอยู่ดีมันก็ต้องมาเสริมให้ถูกจุดหรือว่ามาแก้ให้ถูกจุดแบบเนี้ยพอหลายๆคนที่พอได้รักษาเราดีขึ้นน่ะส่วนใหญ่ก็จะบอกเลยว่าหน้ามือเป็นหลังมือเพราะว่าเราต้องถามจากคนข้างๆเขาไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือเป็นภรรยาต่างๆเขาจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดเพราะบางทีเวลาตัวเองเป็นน่ะเราก็จะรู้แค่ความรู้สึกของเราว่าเออเราก็ไม่ได้อยากไปไหนไม่ได้อยากทำอะไร
อืมอืม อืมน้อยๆเฉยๆเบื่อเบื่อเฉย
อ่าถูกต้องแต่จริงๆคนข้างๆเขารู้เลยว่าคุณวีนหนักขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมื
ๆอ ม
คุณแบบเฮ้ยดูเออใช่คำถามเล็กๆน้อยๆเฮ้ยทำไมคุณรับไม่ได้
โมโหง่ายขึ้น อืม
มันไม่เห็นเป็นเรื่องใหญ่เลยอะไรแบบเนี้ยค่ะที่มันดูแล้วเป็น checklist อาการที่มันดูแล้วแบบผิดปกติแต่ว่าพอเรารักษาอย่างเงี้ยทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเพราะว่ามันเกิดจากสาเหตุว่ามันไม่ balance
แล้วในฝั่งของแพนิคนะคะ
อืม
คนไข้ที่มาหาคุณหมอที่เกี่ยวกับแพนิคมักจะมาเล่าให้คุณหมอฟังว่ามีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นวิตกกังวลแล้วก็พอเราวิตกกังวลมากๆเช่นเหมือนเราคิดเรื่องเดิมซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาสมมตินะเราอาจจะเครียดจากแบบเฮ้ยฉันจะไปดีไม่ไปดีคิดไปคิดมาคิดไปคิดมาจนมันเกิดอาการหายใจเร็วขึ้นมีชา
อืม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 
มีใจสั่นอะไรแบบเนี้ยคือคิดวนจนมันเกิดอาการทางสมองว่าเริ่มกลัวเริ่มระแวงอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่ว่าคนกลัวที่แคบก็เหมือนกันคือคิดไปคิดมาเฮ้ยฉันจะออกได้ไหม
อืม
ฉันจะไปได้หรือเปล่าฉันจะตายหรือเปล่าคิดวนจนเป็นลูปซึ่งปกติอะถ้าเราอยู่ในภาวะปกติอะการที่เราคิดแค่เนี้ยเราหาทางออกได้นะ เออเดี๋ยวฉันก็ออกได้ฉันก็เปิดประตูออกไปสิ หรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมอ่ะฉันไม่ไปก็ได้เดี๋ยวฉันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแทนอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราติดอยู่ในลูปของความแพนิคอะมันจะเริ่มมีอาการทางร่างกายเพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็จะหายใจเร็วขึ้นจนเราควบคุมตัวเองไม่ได้อะค่ะพูดง่ายๆมันจะเป็นออกมากระทันหันเลยแล้วก็ควบคุมไม่ได้อืมทีเนี้ยสาเหตุมันก็ overlap กันบางส่วนคือมันก็เกี่ยวกับสารเคมีในสมองเช่นกันและฮอร์โมนเหมือนกันที่ไม่ balance คือสมัยเนี้ยเราก็จะพบแพนิคมากขึ้นเนาะ จากทั้งจริงๆไม่ควรจะเจอเยอะขนาดเนี้ยอืมเหมือนกันค่ะเวลาคนมาปรึกษาพอเราดูจากผลเลือดแล้วเราพบความไม่ balance บางอย่างพอเราไปแก้ไขตรงนั้นน่ะตรงจุดที่เป็นสาเหตุหลักอะอาการเหล่านั้นก็ดีขึ้น
อื
จากที่เขาเคยเป็นเยอะเขาก็แทบไม่เป็นเลยหรือเป็นน้อยลงความวิตกกังวลมันก็น้อยลงตามมาดังนั้นจริงๆสาเหตุมันอาจจะเกิดจากความเครียดหรือความคิดวนๆนะคะอืม
ม อื ม พออาการที่แตกต่างกันแต่คุณหมอมีพูดคำว่า overlap กันสาเหตุมัน
อืม
overlap กันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
แนวทางในการรักษา
ค่ะ
ในศาสตร์ wellness
อืม
ที่คลินิกของคุณหมอเราต้องดูยังไงบ้างคะ
อย่างแรกก่อนเลยเราต้องรู้ baseline ของทุกอย่างหมายความว่าในร่างกายคุณตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นอยู่มันถึงเกิดสภาวะนี้วิธีที่จะสามารถรู้ได้ดีที่สุดก็คือการเจาะเลือด
ตรวจเลือด
เนาะใช่เราก็เจาะเลือดดูก่อนเลยในเรื่องของฮอร์โมนหรือเรื่องต่างๆตามแต่ละคนที่เราคุยแล้วเรารู้สึกว่ามันมีส่วนคือมันไม่ใช่แค่เรื่องฮอร์โมนอย่างเดียวนะคะบางทีเรื่องเกี่ยวกับสารเสพติดหรือว่าโลหะหนักต่างๆที่มีมากเกินไปจนไม่ balance มันก็ทำให้เกิดพวกนี้ได้เช่นกันดังนั้นเราก็คือคุยกันก่อนว่าเราสงสัยอะไร
อืม
จากนั้นเราเจาะเลือดดูแล้วดูว่ามันเป็นไปอย่างที่เราคิดไหม เพราะอย่างที่บอกฮอร์โมนก็เป็นสาเหตุหลักเหมือนกันที่พอมันไม่ balance มันก็ทำให้สารสื่อประสาทในสมองไม่ balance เลยเกิดอาการทางจิตเกิดขึ้น
อ่า
ดังนั้นถ้าเราไปแก้ที่ตัวต้นเหตุอะทุกอย่างก็จะจบลงแล้วก็คือเบาลง
คอยๆดีขึ้น
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่
แล้ว พูดคุยสอบถามกันตรวจเลือดเพื่อพิสูจน์ว่าเอ้ยเป็นไปตามที่พูดไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แนวทางการรักษาก็คือไปแก้ให้ตรงจุด
อ่า ถูกต้อง
ให้วิตามิน
ถูกต้องให้ฮอร์โมนการรักษาคือหลักการคือเราต้อง
ให้ฮอร์โมนอืม
counseling ให้ถูกจุดด้วยคือการปรับไลฟ์สไตล์ก็สำคัญนะคะคือฮอร์โมนอย่างเดียวอ่ะให้ไปอ่ะมันก็คือเหมือนปลายเหตุเบาๆจริงๆมันรักษาต้นเหตุนะแต่มันเหมือนให้ปลายทางอ่ะ
อืมเหมือนร่างกายไม่ได้สร้างเอง
วิธีที่ดี ใช่วิธีที่ดีที่สุดคือเราก็ต้องช่วยปรับไลฟ์สไตล์ให้มันเหมาะกับแต่ละฮอร์โมนด้วยเช่นสมมติถ้าเราขาดฮอร์โมนที่สารตั้งต้นคือโปรตีน
ก็ต้องกินโปรตีน
เราก็อาจจะต้องเสริมโปรตีนหน่อยอ่ะเราคุยกันแล้วเฮ้ยกินน้อยมากเลยอ่ะวันวันกลัวอ้วนอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงได้บ้างที่เราจะเสริมโปรตีนให้เขาได้ให้มันเหมาะสม หรือแม้แต่บางคนกลัวอ้วนไม่ยอมกินไขมัน อาหารไขมันสูงฉันไม่กินเลย ค่าคอเลสเตอรอลนี่คือต่ำมาก สารตั้งต้นฮอร์โมนก็ไม่มี
อ
พอไม่มีฮอร์โมืนจะสร้างได้ยังไง
ม
ถูกไหมมันก็เลยเกิดอาการ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ตามมา ก็เลยทำให้เป็นอย่างที่เป็นอยู่ ดังนั้นการปรับความเข้าใจสำคัญ ดังนั้น session การที่มาฟังผลเนี่ยสำคัญมาก เราต้องปรับไลฟ์สไตล์ ต้องเคลียร์ attitude กันว่าโอเค ต้องทำยังไง ร่างกายคุณถึงจะโอเคขึ้น พร้อมกับให้คำปรึกษาและการรักษา
อืมก็คือแนวทางทาง wellness เนี่ยก็จะเป็นไปแก้ที่ต้นเหตุ
ถูกต้องค่ะ
ให้ร่างกายของเรากลับมาเป็นปกติ
คือทำยังไงก็ได้ให้ป้องกันก่อนที่จะเกิดความเสียหายที่มากกว่านี้ เพราะถามว่าซึมเศร้ากับแพนิคอะมันสามารถแก้ได้นะ มันยังไม่ได้เป็นโรคเลยถูกไหมคะมันยังไม่ถึงกับว่าเฮ้ยมันไม่สามารถที่จะ
อืม
reverse กลับมาได้ มันยังสามารถแก้ไขได้ มันอาจจะไม่ทำให้เราไปถึงจุดฆ่าตัวตายหรือคิดฆ่าตัวตายด้วยซ้ำอย่างเงี้ยืค่ะ
อ ม
ถ้าใครมีอาการแพนิคหรือว่าซึมเศร้านะคะ แนะนำว่าควรจะหาคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ หมอปาล์มเป็นห่วงค่ะ ฝากติดตามช่องหมอปาล์มลูกไม่แก่แม่ไม่ตายด้วยนะคะ